จะทำอะไรเนี่ยใช่ไหม
ถอดออกมาไอ้เสื้อตัวนี้เนี่ยจะใส่ไว้ทำไมล่ะอุ้ย
โอ๊ย
อุ้ยถอด ดูสิ
พอแล้ว ทำบ้าอะไรของแกเนี่ย
นี่เมยแกหัดแต่งตัวให้มันเซ็กซี่หน่อยได้ปะทำตัวให้มันสวยๆอะเป็นไหม แกเชื่อฉันนะ เดี๋ยวจะต้องมีผู้ชายมาขอเลี้ยงข้าวเราแน่นอนเป็นผู้ชายที่หล่อรวยดูดี แกคอยดู
ตื่นค่ะเลิกฝันเพ้อเจ้อเนาะจะมีผู้ชายที่ไหนมาเลี้ยงข้าวเราตอนนี้ฉันหิวจะตายอยู่แล้วสั่งข้าวแล้วโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเอาคืนเหรอ
แกจะมาสั่งข้าวทำไมฉันบอกแล้วไงผู้หญิงอย่างเราเนี่ยแค่นั่งสวยๆในร้านอาหารเนี่ย ก็จะมีผู้ชายมาขอเลี้ยงข้าวเราเองแกไม่ต้องสั่งรอผู้ชายมาเลี้ยง
โอ๊ยหิวจะตายอยู่แล้วหิวข้าว
อดทน
<coughs> สวัสดีครับสาวๆ จะเป็นไรไหมครับ ถ้าผมจะขอนั่งโต๊ะด้วยอ่ะ แล้วผมก็ ขอเลี้ยงอาหารมื้อนี้ด้วยนะครับ
เห็นหรือยังล่ะว่าผู้หญิงสวยๆอย่างเราเนี่ยแค่นั่งเฉยๆอยู่ในร้านอาหารเดี๋ยวก็จะมีผู้ชายมาขอเลี้ยงข้าวเอง ยินดีค่ะ
ครับ อยากกินอะไรเนี่ย สั่งได้เต็มที่เลยนะครับเดี๋ยวผมจ่ายเอง
ไม่เกรงใจแล้วนะคะ
ครับ
น้องคะ เอา ยำคอหมูย่างค่ะ ปลาส้มปลาซาค่ะ ข้าวเปล่าจานหนึ่งแล้วก็ผักคะน้าด้วยก็ได้ค่ะ
ชบา เพื่อนแกคนนี้น่ารักจังเลยวะ
เอานี้ค่ะ
อยากได้เหรอ
เออดิ เท่าไหร่อ่ะ
16,000อีนี่มันไม่เป็นงานน่ะ ยังโสดยังซิง จะทำอะไรก็เบาๆมือหน่อยแล้วกันนะ
ได้ สบาย ตกลง
ขอบคุณค่ะ
เมยฉันขอโทษอะฉันมีธุระด่วนไหนๆแกก็ได้กินฟรีแล้วแกนั่งกินข้าวของเขาไปก่อนนะคุณคะเดี๋ยวขอไปส่งเพื่อนฉันหน่อยได้ไหมคะ ฉันไปก่อนนะเมยบ๊ายบาย
โอ๊ย
เร็วสิครับ เดี๋ยวก่อนสิครับ นั่งลงก่อน ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมไปส่งคุณเอง คุณสั่งกับข้าวมาเยอะขนาดนี้แล้วเนี่ย ถ้าคุณกลับไป แล้วใครจะกินล่ะครับ
คุณคะ นี่มันห้องน้ำผู้หญิงนะคะ
จะหนีไปไหน มานี่เลย ไม่ได้หนีไปไหน
คุณอย่าทำอะไรฉันเลยนะคะ ฉันขอร้องนะ
ทำไมวะ กูเสียเงินไปแล้ว เพื่อนมึงขายมึงให้กูแล้ว
หมายความว่าไงคะ
ก็ไอ้ชบาเพื่อนมึงไง มันขายมึงให้กับกูแล้ว
ไม่จริงอะ
ยังไงคืนนี้ มึงก็ต้องเป็นของกู เฮ้ยทำเล่นตัวเหรอมึงแต่งตัวยั่วยวนผู้ชายดิ ทำมันเป็นห่วงเนื้อห่วงตัว อันนี้มา
ฉันขอร้องนะ
แบบนี้โคตรมันเลยเว้ย มาดิ ต่อจากนี้ไปอ่ะ หนูเป็นของพี่แล้วนะ หนูไม่ต้องเป็นห่วงนะ เดี๋ยวพี่จะดูแลหนูเอง เมียจ๋า กลับบ้านกันเถอะ กูบอกให้กลับบ้าน
อ้าวเมย ไม่เจอกันไม่กี่เดือน ชีวิตดูดีขึ้นนะ แน็กเขาดูแลแกดีเหรอ
ใช่ แน็กเขาดูแลฉันดีมากมาก อยากได้อะไรนะ เขาก็ประเคนให้ ไม่เหมือนกับแก ที่ยังตกต่ำ ไม่พัฒนาอยู่แบบนี้เนาะ
อีเมย
อะไร ชบาเอาจริงๆเนี่ยฉันต้องขอบใจเธอมากเลยนะที่วันนั้นแกขายฉันให้กับเขาอ่ะชีวิตของฉันก็เลยสุขสบายแบบเนี้ย และดูแกดิ สร้อยนั้นอะไรอ่ะ ทองงอกหมดแล้วอ่ะอันนี้กระเป๋านี่อีกนี่ของปลอมปะ
แกดูภูมิอกภูมิใจจังเลยนะ ที่มีชีวิตที่ดีขึ้นเนี่ย แต่ก็เป็นแค่เมียน้อยไม่ใช่หรอ จากอีชะนีน้อยที่กลายเป็นแรดตัวแม่ ระวังนะ ระวังเมียเขาจะเฉดหัวออกจากบ้าน แล้วก็จะกลายเป็นหมาหัวเน่า
ทำไม แกพูดแบบนี้แกอิจฉาฉันเหรอ ไม่ต้องมาทำเป็นรู้จักผิดชอบชั่วดีอะไรหรอก เพราะเรื่องทั้งหมดเนี่ย แกเป็นคนสอนให้ฉันทำ
ลดมาก นี่สิถึงจะเหมาะกับการเป็นอีเมยเพื่อนของอีชบาน
ก็แง่อยู่แล้วอะ นี่ชบา ถ้าฉันรู้นะว่าการมีผู้ชายที่เลี้ยงแล้วมันโชคดีแบบนี้ฉันน่าจะทำตั้งนานแล้วอะ ชีวิตดี ดี
เนาะ
แล้วนี่ อยากดื่มอยากกินอะไรไหมมีเงินเปล่า เดี๋ยวฉันคนนี้เนี่ยจะเลี้ยงแกเองไปกินภัตตาคารไหมหรือจะไปหลุบท็อปดีอะ ฉันเลี้ยงได้ไม่อั้นเลยนะ
ได้เลย
ได้ไหม ไปกันเถอะ การไม่มีผู้ชายเลี้ยงเนี่ยมันลำบากแบบนี้แหละ แต่ทำไมแกก็สวยนะแต่ทำไมไม่มีผู้ชายเอาเลยอ่ะ <laughs> แล้วชบาหายไปไหนเนี่ย โทรหาก็ไม่รับอ่ะ
และนี่แหละจะเป็นจุดจบของคนที่เป็นเมียน้อยแบบแก
<laughs>